สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสลามเนาะ โอเคก็เป็นสลามใสๆนะคะ นี่ใสมาก เป็นสีฟ้านะ สีฟ้าเลย โอเคนะคะนี่ จิ้มเสียงฟินนะคะ อันนี้เหมือน อันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะคะ แล้วก็เคยซื้อมาแล้วซื้อเป็นสีแดงมา ใสนะคะ ที่แบบว่ากลิ่นมันเป็นซาร่าเนาะ กลิ่นซาร่า เนี่ยดูดิ จิ้มในมือมันจะไม่ค่อยฟินไง จะไม่ค่อยได้ยินเสียง แต่มันใสจริง เล่นไปไปมาๆมันก็เริ่มขุ่นแล้วอะ เนี่ยนะ ฟินมากตรงนี้เวลาจิ้ม อันเก่าเราซื้อมาสามสิบบาท อันนี้ซื้อมาสิบบาท เสียใจอะไรอย่างงี้ ซื้อหน้าโรงเรียนเลย หน้าโรงเรียนเรามีสลามขาย แล้วก็สลามห้าสิบบาทที่เคยรีวิวไป แล้วก็ สลามหกสิบบาทที่เคยรีวิวไปที่บอกว่าวิธีแก้สลามให้ติดมือนะ แล้วก็มีไข่สลามขาย แล้วก็มีน้ำลายเลี่ยนขาย แล้วก็ มีอันนี้ขาย นะคะ แล้วก็มีอ่าลูกบอลบีบีด ที่ข้างในมันเป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ แต่คือเรารีวิวว่าอันนั้นมันคือสลามก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ คือแบบไม่หรอกถ้าน้ำลายเอเลี่ยนมันจะดื้อๆวันนี้ไง คือแบบอันนั้นมันดูไอ้นี่กว่า มันดูยืดได้ด้วยเนาะ เหม็นมากอะ กลิ่นยาน้ำซาร่า เดี๋ยวเราต้องไปใส่กลิ่นนะคะ คือเรามีกลิ่นอยู่กลิ่นเดียวคือกลิ่นวานิลาเนาะ มีแค่กลิ่นเดียวจริงๆ แต่คือตอนนี้เราไปดูใน ไอ จี ของ สลามเบเกอรี่อะแล้วโคตรอยากได้เลย คือเห็นพี่ฝ้ายอะรีวิวไปเนาะ แล้วก็คือแบบเราไปส่อง ไอ จี เขามา ไอ จี เอ่อ สลามเบเกอรี่อะ นั่นแหละเราโคตรอยากได้เลย โอเค วันนี้ลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย